พระเตือนโยมมาแล้วตั้งแต่ต้นแล้วพระบอกแล้วว่าสมาคมฮวงจุ้ยปักกิ่งสมาคมฮวงจุ้ยปังดังที่อยู่แถบเอเชียทั้งหมดไม่รับซินแสไทยเลยอันนี้ไม่ดี อันนู้นก็ไม่ดี ทุบมันเข้าไปอันนี้อย่าไปมีโยมของเก่งจริงไม่มีทุบ ทำให้เลยโยมพระเตือนโยมมาแล้วตั้งแต่ต้นแล้วพระบอกแล้วว่าสมาคมฮวงจุ้ยปักกิ่งสมาคมฮวงจุ้ยปังดังที่อยู่แถบเอเชียทั้งหมดไม่รับซินแสไทยเลย ทักคน คืออย่างนี้ ระบบของพวกซินแสเนี่ย หรือซี่ฝูเนี่ยนะซี่ฝูภาษาอังกฤษเขาเรียกซี่ฝูหรืออาจารย์นี่แหละมันก็คืออาจารย์เนี่ยนะใครอยากจะเรียกอาจารย์ก็เรียกอะไรเงี้ยแต่พระเฉยๆพวกนี้ เฉยๆระบบของพวกนี้มันคือระบบ ต้องเอ่ยนะอันนี้ก็เรื่องจริงโยมศักดิ์ที่พระไปที่ภูเก็ตเจ้าของโรงแรมก็โดนไป2 ล้านนะ2 ล้านนะครับโยม ไอ้ห่ามันขนของไปกิโลกิเลนเต็มไปหมดนี่ที่พระต้องมานั่งพิมพ์ที่ภูเก็ตเพราะพระอยู่กับโยมศักดิ์พอดีแต่โยมศักดิ์อะโดนตั้งแต่ก่อนหน้าเจอพระได้ประมาณหลายปี2 ล้านกว่าบาทมันขนใส่รถกระบะไปอะมีสิกิเลนหาเหวอะไรก็มันเยอะแยะไปหมด แก้นี่ตรงนี้จะดีแก้ตรงนั้นจะดี คราวนี้ไปถึงโห โยมศักดิ์ โอ้โหนี่มาอะไรเนี่ย ไอ้ซินแสมเอามาตั้งมันเอามาให้โอ้โหโยมเฮ้ยอย่างกับ ระบบการจัดสวน ทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรเลย ซินแสนะโยมถ้าเป็นฝั่งเก่งจริงๆของแท้เลยนะโยมฟังให้ดีนะ เชื่อไหมโยมของที่เขาใช้แก้หรือเสริมดวงชะตาให้กับโยมอะเพียงแค่ยันหูใบเดียวเอง เขาใช้แค่ไหนโยมถามโยมที่พระไปฮวงจุ้ยดิ มีใครเสียอะไรมั่งไหมที่เกี่ยวกับการต้องโยมซื้อของไม่มีพระบอกโยมสมมติโยมตั้งสิงโต อ่ะแล้วจะดีแต่โยมต้องไปหาเอง ไม่มีพวกนี้เขาจะไม่ยุ่ง หน้าที่ของซินแสหรือพวกที่สามารถดูชัยภูมิได้มีหน้าที่ดู มีหน้าที่แนะนำไม่ใช่ไปยุ่งกับเขา ไม่ใช่การขายของอันนี้คือผิดผิดผิดมากๆถึงบอกไงโยมมันสติแล้วการต่ออายุของผู้คนมันต่อได้จริงเหรอ ไอ้ขุดหลุมฝังเพื่อต่ออายุให้มากขึ้นเห็นใจนะพระดูแล้วก็เห็นใจคุณยายท่านก็เห็นใจว่า ไอ้คนเราอ่ะนะมันทุกข์กับโยมมันเจอทางอะไรก็เอาหมดอ่ะนะ เพราะว่ามันโด่งดังด้วยไง มันก็โด่งดังพอสมควรเพราะว่า มันมีสื่อโฆษณาให้การสนับสนุนนะ รายการดังๆมันไปออกนะ เพราะนั้นมันน่ากลัวโยมเพราะว่า ไอ้อะไรนี่ล่าสุด โยมมาที่วัด แซกีไม่ใช่ตัวแซกีฝังเต่านะมันจะมีแซกีฝังเต่าเห็นไหมที่เป็นเต่าเจียบวยนะกับแซกีฝังไห พังเหมือนกันโยมชีวิตพังเลย อันนี้ก็พังเหมือนกันแสนกว่าเป็นแสนหมดนะโยมไอ้ฮวงจุ้ยเนี่ย นะหรือการปรับชัยภูมิการปรับทิศทางบ้านเรือนต่างๆ ทำไมคนถึงจับต้องไม่ได้จริงๆไม่ใช่จับต้องไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้มันไม่เข้าไปหาคนที่ธรรมดาเพราะอะไรรู้ป่ะการระบบการขายของมันมามันเก่งกว่าเซลล์อีกจะบอกให้โยม ระหว่างที่มันเข้าไปอยู่ในจุดบ้านของพวกเราแล้วอ่ะนะโยมนะอันนี้ถือเป็นวิทยาฐานพอดีมีโยมเม้นมาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้พวกนี้มันของปลอมอะไรเงี้ยวิธีการง่ายๆโยมเมื่อมันเข้าไปถึงบ้านของเราได้แล้วเนี่ยเรามีใจแล้วที่จะชวนพวกมันไปถูกต้องไหม ขอพูดอย่างนี้แหละไม่ให้เกียรติพวกมันหรอกนะเพราะพวกมันคนไม่ดี ใครจะว่าก็ว่าทำไมต้องเรียกมันก็เหยียดแม่งไปเลยโยมพวกนี้คนไม่ดี เสร็จพอเราอ่ะเป็นผู้ผิดพลาดอยู่แล้วตั้งแต่ต้นที่เชิญพวกเขาเนี่ยเข้าไปในบ้าน พอมันเข้าไปแล้วมันก็ชี้เลยอันนี้ไม่ดี อันนู้นก็ไม่ดี ทุบมันเข้าไปอันนี้อย่าไปมีโยมของเก่งจริงไม่มีทุบของคนที่เก่งจริงเขาจะเอาสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในบ้านเอามาแก้อย่างเช่นเรามีอันนี้ นะ นี่ปริมมันบอกว่า พระเราอะที่เราทุกวันนี้เรามาที่วัดลานาเราเสียตังค์กันอะไม่ใช่เป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยปริมมันจะแจ้งตำรวจจับพระทุกคน <laughs> ราคาถูกเกินไป200 กว่าบาทเนี่ยเรามีอะไรเนี่ยถ้าเป็นซินแสที่เขาเก่งจริงเขาจะเอาสิ่งของที่มันอยู่ในบ้านเนี่ยเอาไปตั้งเพื่อมันเหมือนเสริมเหมือนเพิ่มเหมือนเติมกำลังใจให้มันไม่มีการที่คุณจะต้องไปเสียถ้าคนเขามีเงินเยอะอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเรียกไปทำไมให้มันเสียเงินเพิ่มนี่แหละสำคัญ มันต้องแก้เอาจากจุดที่มีเขาอาจจะวางของผิดที่ผิดทางแต่สำหรับซินแสของไทยมันไม่ใช่แบบนั้นโยมมันจะเป็นการขายเพราะว่า มันต้องการเงินมาก มันจึงเป็นอะไรที่คนที่ระดับอย่างเรารากหญ้าจับต้องไม่ได้ไม่ใช่จับต้องไม่ได้หรอกเพราะหนึ่งมันตั้งราคาไว้เพื่อไม่ให้คนรากหญ้าจับต้องมันอยู่แล้ว มันต้องการให้คนที่มีระดับ คนที่มีระดับก็พร้อมที่จะยอมเสียโดย ไร้สมองไง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ